สิ่งที่พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทำไม่ได้โดยธรรมชาติทิ่ขูทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หประการเหล่านี้มีอยู่หประการเหล่าไหนเล่าหประการคือผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นของเที่ยงผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นของสุข ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงธรรมะไรๆโดยความเป็นตัวตนผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจกระทำอนันตริยกรรมผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจหวังการถึงความบริสุทธิ์โดยโกตุหละมงคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจสแสวงหาทักษิเนยะบุคคลภายนอกจากาศาสนานี้ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แล ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ